สวัสดีท่านผู้ชมครับ มีน้องนะครับขอเข้ามาว่าพี่ครับ รีวิวตัว EVO หน่อยครับนะ ก็ คลิปนี้จัดให้นะครับ จริงๆแล้วนะครับตัว EVO มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ว่า มันจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีบางตัวที่จะมี skill เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เราไปพูดถึงตัวที่มัน EVO ได้ดีกว่านะครับจะเรียกว่ารีวิวก็ไม่เชิง และเดี๋ยวก็จะพูดด้วยว่าตัวเนี้ย EVO มาคุ้มค่าไหม ควรจะ EVO ดีไหมเก็บไว้ EVO ทีหลังก็ได้ไหมเงี้ยนะครับนะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ ทีแรกนะครับทีแรกจะดูตรงนี้ครับแต่ว่ากลัวแบบ จะดูไม่ออกว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว มันคือตัวไหนไปสิเฮ้ยมันคือตัวไหนเนาะครับเดี๋ยว เราไปดูเอาใน ตัวตารางดีกว่าเนาะ จะได้รู้ครับว่ามันอยู่ตรงไหนตัวอะไรนะครับนะ มา ก็ ไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่ common เลยแล้วกันนะครับตัว EVO ตัวแรกครับตัวนี้ครับนี่นะ ก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นแน่นอน 100% ครับ ส่วน skill นี่ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ น่าจะใช้เพชรสีเพชรรุ้งนะ ในการ EVO นะครับถามว่าคุ้มค่าไหมในการ EVO มาก็ ไม่คุ้มค่าหรอกครับมันเป็นตัว common ครับไม่มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ตัวต่อมาตัวนี้นะครับก็แน่นอนพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับนะ แล้วก็ skill ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นี่ ใช้หินสายฟ้า EVO เพราะเป็นตัวสายฟ้าถามว่าคุ้มค่าไหมตัวนี้ ก็ยังไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับนะก็เก็บไว้ก่อนละกันเนาะ เอาไว้ EVO หลังๆก็ได้ ตัวนี้นะครับตรงนี้ก็ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแน่นอนชัดเจนนะครับนะ ส่วนไอ้ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าเปลี่ยนไหมแต่คิดว่าไม่น่าเปลี่ยนนะครับตัวนี้นี่โชคดีหน่อยว่าพลัง ไม่ใช่รัศมีโจมตีค่อนข้างกว้างนะครับก็คือทำให้ บางครั้งก็มีประโยชน์ในการลงดาบ นะครับก็ตัวนี้ EVO นี่หินไฟก็เอาไว้ EVO สักตัวที่แบบกลางๆก็แล้วกันไม่ใช่ท้ายๆอ่ะกลางๆแล้วกันแต่ก็ ยังไม่ใช่ตัวเลือกแรกในการ EVO นะครับนะสามตัวถัดไปนะครับ EVO นะครับ ลงมาปั๊บมาตัวนี้นะครับเป็นมอคค่านะครับก็อย่างที่เห็นนะครับนะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะเยอะเลย เอ๊ะเพิ่งเห็นนะเนี่ยเกมมันขึ้นเป็นแบบนี้ให้แล้วเหรอทุกทีมันจะขึ้นแบบเป็นหลักโหเรียง10กว่า12 2 13ตัวดีพัฒนาแล้วก็ดีละนะครับจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ special ก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีเพิ่มขึ้นตัวนี้ก็ EVO มาก็ ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมาตรงนี้นะครับก็เป็นคาปูชิโน่นะครับนะก็เช่นเดียวกันกับทางด้าน มอคค่าเมื่อกี้นะครับ ก็ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวน้ำแข็งแล้วก็กัดแล้วก็แช่แข็ง3วิแค่นั้นเอง เอ๊ไม่แน่ใจว่าก่อน EVO มัน2วิหรือเปล่านะผมจำไม่ได้ละนะครับแต่ตอนนี้มันเป็น3วิคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นนะเดาว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะใครมีข้อมูลก็ดูตัวที่ยังไม่ EVO แล้วกันนะครับผมมี EVO แล้วผมย้อนไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้หิน น้ำแข็งนะครับปึ๊บปึ๊บมาตัวนี้ ตัวนี้ผมจำหน้าตาเดิมมันไม่ได้แล้ว หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ EVO เสร็จปุ๊บก็พลังเพิ่มขึ้นอย่างที่เห็นนะครับ 9.76B นะครับ แล้วก็ speed ก็ยัง very slow อยู่ถามว่าได้ใช้งานไหมไม่เคยแตะต้องเลยครับเรียกว่ายังไม่ต้อง EVO ก็ได้นะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับเก็บหินไว้ EVO ตัวอื่นก่อนดีกว่านะ หน้าตาเดิมเป็นยังไงจำไม่ได้ตัวนี้นะครับหายไปนานละ มาเป็นตัวนี้ ตัวนี้นี่ชัดเจนมากครับ EVO เสร็จปุ๊บเนี่ย พลังโจมตีไม่มีให้เห็นนะครับ ตรงนี้ก็ยังรู้สึก90เหมือนเดิมไหมไม่แน่ใจแต่จริงๆแล้ว พอโจมตีแล้วมี damage ตัวเดิมอ่ะตัวเดิมมันจะโจมตีไม่มี damage ใช่ไหม แต่ตัวนี้ EVO เสร็จปุ๊บแล้วมี damage นะครับถามว่า ไม่ EVO ได้ไหม ไม่ EVO ก็ได้นะครับเพราะว่า damage มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับแต่ตัวมันจะมีประโยชน์แค่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้ก็เอาไว้ EVO สักตัวกลางๆแล้วกันไม่ใช่ท้ายๆกลางๆก็ได้นะ ทีนี้นะครับมาทางเป็นแท็ดดี้นะครับ EVO เสร็จก็มีปลอกคอเพิ่มขึ้นมานะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ยัง very slow เหมือนเดิมถามว่ามีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์ครับไม่ได้ใช้อะไรเลยครับนะ <laughs> ก็เอาไว้ EVO สักท้ายๆก็ได้นะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตัวนี้นะครับ ก็ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ slow เหมือนเดิมมีประโยชน์ไหมไม่มีครับไม่มีประโยชน์ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ มาตัวนี้ก็เช่นเดียวกับไอ้เจ้าไฟนี่แหละนะพอๆกันแล้วครับนะ เอ๊ะ อันนี้เลเวล400ทำไมเลเวล400เหมือนกันทำไมพลัง โจมตีนี่ตั้ง 9.76 อันนี้ 1.56 ทำไมมันต่างกันจังวะ เดี๋ยวนะมันเป็นตัวตระกูลเดียวกันไม่ใช่เหรอ แปลกดีครับนะ คือไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เลยแล้วตัวนี้จะใช้อะไรนะครับนะตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากก็เก็บไว้ท้ายๆก็ได้นะ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาไม่มีมาตัวนี้ ตัวนี้พลังโจมตีมันน้อยกว่าไอ้ตัวนั้นวะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเพิ่มขึ้นจาก3วิเป็น4วิมั้งไม่แน่ใจนะครับนะมังกรน้ำแข็งนะครับ ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ อาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับในการแช่แข็ง4วิเนี่ยนานพอสมควรเลยนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับก็เก็บไว้กลางๆก็ได้นะไม่ต้องท้ายๆเอากลางๆนะครับไม่ใช่ตัวแรก อันนี้พลังโจมตีโอ้โหพลังโจมตีแรงกว่าอีกเนี่ยแรงกว่านี้อีกเหรอนะครับนะ รู้สึกจาก stun 3วิเป็น4วิมั้งไม่มั่นใจนะครับ ถามว่าได้ใช้งานไหมก็แน่นอนครับเหมือนเดิมครับไม่ได้ใช้งานครับนะ ก็เก็บไว้กลางๆท้ายๆก็ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นตัวนี้นะครับก็ พอๆกับไอ้เจ้ามังกรน้ำแข็ง ตัวนี้แหละครับนะ ถามว่าได้ใช้งานไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถามว่าเก่งไหมก็เก่งแหละไม่ค่อยได้ใช้ครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้น่าจะเท่าเดิมมั้งไม่มั่นใจนะครับ Special Power ตรงนี้ ได้ใช้งานไหมไม่ได้ใช้ครับ ก็เก็บไว้ กลางๆก็ได้เพราะมันเป็น very fast ไงเร็วไป evo กลางๆก็ได้นะไม่ต้องตัวแรกก็ได้ ไหลลงมาไหลลงมาตัวนี้ แนะนำ <laughs> ตัวนี้แนะนำครับ evo เสร็จปุ๊บพลังโจมตีรุนแรงมากนะครับ แนะนำเลยณปัจจุบันนี้นะครับ ปี 2024 นี้นะ 2024 นี้เป็นตัวที่มี damage อันดับต้นๆของเกม ควรจะ evo เป็น อันดับแรกๆของตัวตระกูลสายฟ้านะครับ เป็นตัวเทวดาที่รุนแรงมากนะ จำไว้เลยตัวนี้นะหนึ่งตัวละเด็ดๆเลยตัวนี้นะครับ ลงมาลงมา หมดแล้วใช่ไหมตรงนั้นไม่มีนะ ตัวนี้นะครับเมื่อก่อนนี่ ก็เก่งแหละตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่ละนะครับ ก็ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะดาวยังไม่เต็มก็ได้เลยยังไม่เก่ง <laughs> มันเก็บยากไงไอ้พวกตัว special มันต้องเก็บหินเป็นแรกใช่ไหมซึ่งมันก็ค่อนข้างจะยาก คือ special มันเยอะมันจะวนมาตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะนะครับ ก็ถามว่าอีโวมาได้ใช้งานไหมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนักนะครับ ตัวนี้ไม่มี evo ใช่ไหมเอ๊ะ evo not evolution อ๋อ ตัวนี้ไม่มี evo ถูกละ เออปึ๊บตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นประเด็นนะครับ แนะนำนะครับ พอ evo เสร็จปุ๊บ พลังโจมตีอันดับต้นๆของเกมเลยนะโอเคดู อันดับต้นๆของเกมเลย แล้วก็speed fast ด้วย รวมถึง ตัว boost เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะไหม แต่ว่า เป็นตัวสำคัญของเกมนะครับ เป็นตัว up ไม่ใช่สิ buff พลังโจมตีนะครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็นอันดับ ต้นๆของเกมนะครับ ถ้าเกิดจะ evo นะ ตัวนี้น่าจะไฟมั้งนะครับ ไม่แน่ใจ น่าจะไฟแหละอันดับต้นๆเลยนะ ลงมาลงมาปั๊บตัวนี้ก็ ถามว่า evo แล้ว มันมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็ใช้แข็ง2วิ เมื่อก่อนเนี้ยนะครับ เมื่อก่อนนี้มันแช่แข็งอย่างเดียว แล้วไม่มี damage แต่ตอนนี้มันแช่แข็งปุ๊บแล้วมี damage ด้วยนะ เพราะว่าถ้าโจมตีมันจะเป็นท่าเลเซอร์เลเซอร์น้ำแข็งนะครับ แต่ว่า แช่แข็งทั้งแผนที่เนี่ย แต่เดิมมันจะไม่มี damage แต่ตอนเนี้ยพอ evo เสร็จปุ๊บมี damage เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ถ้าใครยังไม่มีตัว ทำ damage ทั้งแผนที่ก็ตัวนี้ก็แนะนำ evo เป็นอันดับ ต้นๆของตัวน้ำแข็งนะครับนะแต่ตัวนี้จำเป็นมากเลยจำเป็นในด่านมากนะครับ ลงมาลงมาตรงนี้ evo ไม่มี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  ไม่มีไม่มีไม่มีใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมาปั๊บมาถึงตรงนี้ อ่ะซุดนะครับถามว่า EVO มาแล้วเก่งไหม คือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะมี เทวดาสายฟ้ากับไอ้เจ้าทอ ซุดอ่ะจะ EVO มาแล้วคุ้มค่ามากแต่ปัจจุบันซุด EVO มายังไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะเพราะดาวมีน้อยก็ได้ก็ไม่แน่ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าถามว่า EVO แล้วคุ้มค่าไหมณปัจจุบันไม่คุ้มค่านะครับนะก็เอาไว้ EVO เทวดาน้ำแข็งเสร็จเอ้ยเทวดาสายฟ้าเสร็จ กับทอไม่ใช่ทอสิทอมา EVO ไม่ได้เอาไว้ EVO เทวดาสายฟ้าเสร็จก็ EVO ตัว ซุดก็แล้วกันนะครับนะรู้สึกเทวดาสายฟ้ามีประโยชน์กว่า ไอ้นี่ นี่ เป็นตัวที่มึนมากไม่รู้มันคุ้มค่าไหมเพราะฉะนั้นแล้วเก็บไว้ท้ายๆเลย นะครับพลังโจมตีก็เป็นฟรีซไงซึ่งมันมองไม่ออกสักอย่างเลยครับนะเก็บไว้ท้ายๆเลยก็ได้นะ EVO อ่ะไม่ต้องไปสนใจมันนะ <laughs> ตัวไหนอะ EVO อ่ะ ไหนวะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บยังไม่มีใช่ไหม ตัวนี้ถามว่า EVO มาแล้ว รุนแรงไหมสังเกตดูพลังโจมตีนี่ 1.14 ทีนี่คือแรงอันดับต้นของเกมอันดับหนึ่งของเกมแล้วผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยวดูก่อน มันจะมีตัวที่โจมตีแรงกว่าอามาเทระสึไม่มั่นใจตัวไหนจำไม่ได้แต่ว่าพลังโจมตีตัวเนี้ยเท่าอามาเทระสึเลยนะครับคือแรงมากแล้วก็โจมตีทั้งแผนที่ด้วย คุ้มค่าไหมในการ EVO บอกเลยว่า คุ้มค่านะครับแต่มันตรงนี้มัน speed slow แค่นั้นเองมันคุ้มค่านะแต่มีข้อแม้นะครับมีข้อแม้ว่าก่อนที่จะ EVO นะครับอัพเลเวลให้เต็มก่อนแล้วค่อย EVO เพราะว่าถ้าตอนที่มันเป็นตัว baby อ่ะตอนที่เป็นตัว baby อ่ะรู้สึกจะเพิ่มครั้งละ5มั้งจำไม่ได้ ครั้งละ5ละ10 20เพิ่มขึ้นไปเงี้ยแต่พอ EVO เสร็จปุ๊บอ่ะจากครั้งละ5มันจะกลายเป็น500ซึ่งมันเปลืองเงินนะครับตัวนี้ถ้าอยาก EVO เนี่ยคือแนะนำให้อัพเลเวลให้เต็ม500ก่อนแล้วค่อย EVO เฮ้ยไม่ต้อง500 400ให้ถึง400ก่อนแล้วค่อย EVO เพราะว่าทุกตัวเนี่ยใช้หินน้ำเงินอัพตั้งแต่เลเวล400ถึง500เท่ากันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อัพไปถึง400ก่อนแล้วค่อย EVO นะครับคุ้มค่าไหมตัวนี้คุ้มค่านะ แล้วก็มี3ตัวใหม่ยังไม่มานะครับนะ อ่ะก็น่าจะมีเท่านี้นะครับเท่าที่ดูไม่น่ามีหลุดเนาะ น่าจะครบทุกตัวแหละที่พูดมาเมื่อกี้นะครับเนี่ยปึ๊บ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 โอเคโอเค ก็ไปสิโว้ย ไปยากแค่ มันไม่ไปว่ะ ก็น่าจะครบทุกตัวเท่าที่พูดมาแล้วนะครับสำหรับตัว EVO นะครับก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับในการพูดถึงตัวที่ว่า รีวิวอ่ะก็คือ ยังไงซะท่ามันเหมือนเดิมเลยนะครับท่าเหมือนเดิมท่ามันไม่ได้พิสดารเพิ่มขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าบางตัวจะมีเพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองครับอย่างตัว ที่บอกคือว่าบางตัวก็จะอย่างเงี้ยอาจจะแช่แข็ง3วิเป็น4วิอะไรประมาณนี้นะครับนะ เนี่ยอย่าง3วิเป็น4วิอย่างเงี้ยประมาณนี้ตัวนี้ก็อาจจะแรงขึ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจผมจำไม่ได้ไง แต่ถ้าดูตรงเนี้ยจะรู้ว่าอ๋อตัวไหนอยู่ตรงไหนตัวไหน EVO เสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับนะ ส่วนตัวแนะนำที่แนะนำจริงๆเลยนะแนะนำจริงๆให้ EVO เลยนะสำหรับ ตระกูล หิน ตัวนี้ตระกูลสายฟ้าแนะนำให้เป็นตัวแรกเลยนะครับ แนะนำเป็นตัวแรกตระกูลสายฟ้า ตระกูลไฟแนะนำตัวนี้นะครับ ตระกูลไฟนะครับ ตระกูลน้ำแข็งแนะนำตัวนี้ครับนะอ่ะคือประมาณนี้3ตัวหลักๆแนะนำให้เป็นพวกตระกูลหินธาตุนะ ส่วนตัวธรรมดาเนี่ยไอตัวธรรมดาเนี่ยไอหินธรรมดาเนี่ยหินธรรมดารู้สึกปัจจุบันตัวนี้จะแรงสุด ซึ่งก็เก็บเยอะสุดเหมือนกันแต่คุ้มค่าสุดนะครับ ซึ่งทุกตัวที่พูดมาเนี่ยเหมือนจะต้องใช้หินแบบหลักหมื่นหมดเลยนะครับ ไม่มั่นใจเท่าไหร่เหมือนกันแต่เยอะมาก แต่ถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่า <laughs> นะครับ อ่ะก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการพูดถึงตัว Evo นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องที่ถามแล้วก็ทุกๆคนที่สนใจในตัว Evo นะครับว่า Evo ไปจะคุ้มค่าไหมนะครับ พลังโจมตีจะเยอะขึ้นไหม จะมีท่าพิเศษไหม <laughs> อะไรประมาณนี้ ก็เหมือนที่ผมบอกไปว่า ผม Evo ดูว่า ตัวไหน Evo เสร็จปุ๊บได้ใช้ผมก็แนะนำว่าตัวนั้นควรใช้ควรอัพประมาณนี้นะครับ ตัวไหน Evo ไปแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์ก็เอาไว้หลังท้ายๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็ ถ้าเกิดใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ จะขอบคุณมาก ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ